นิทานการเงินเรื่อง กระปุกออมสินของหมีน้อย
กาลครั้งหนึ่งไม่นานมานี้ มีหมีห้าตัวที่ไม่ได้แค่ขนปุกปุย แต่ยังหัวใสไม่เบา
เจ้าหมีทั้งห้าชอบเล่น ชอบซน และชอบสะสมขวดน้ำเปล่า เอ๊ะ ยังไงนะ
โอ้โห ขวดเต็มไปหมดเลย
เก็บขวดเปล่าพวกนี้กลับบ้านกันเถิด
เดี๋ยวเราคิดอะไรสนุกสนุกๆได้แน่
เมื่อกลับถึงบ้าน
หมีทั้งห้าก็ลงมือสร้าง ขวดน้ำกลายเป็นกระปุกออมสินสุดล้ำ ตามด้วยเรือดำน้ำ
ส่วนหมีอีกตัวหนึ่ง
ติ่งทำยานอวกาศ
หมีอีกตัวหนึ่ง
ทำรถบรรทุก
และหมีอีกตัวหนึ่งสร้างเครื่องบิน
และหมีตัวสุดท้ายสร้างกระปุกออมสิน
จานบินเอเรียน
ชื่อของมันคือ
ออมบิน สถานจักรวาล
วันหนึ่งขณะไปเดินเล่น เจ้าหมีน้อยไปเจอของบางอย่างเข้า
อยากได้จัง
ของเล่นรวมร่างห้าสัตว์ประหลาด
แต่เมื่อดูป้ายราคา ทุกตัวก็หน้าเหี่ยวทันที
พวกหมีรีบกลับบ้านเพื่อคิดหาวิธี
โอเค เรามาคิดวิธีออมเงินกันเถอะ
หมีน้อยตัวหนึ่งเสนอขึ้นว่า
ถ้าเราเก็บวันละ1 บาท 30 วันได้ 30 บาท ถ้าเก็บวันละ2 บาท ได้ 60 บาท
วันละ3 บาทได้ 90 บาท
ถ้าพวกเราหยอดกระปุกทุกวัน
ของเล่นก็ไม่ใช่แค่ฝันแล้วสิ
พวกเราตัดสินใจ
เก็บคนละ3 บาทต่อวัน
วันแล้ววันเล่า พวกเราหยอดกระปุกกันอย่างขยันขันแข็ง วันนี้เรากินกล้วยแทนขนม จะได้หยอดเพิ่มอีก1 บาท
หลายวันผ่านไป
ปุกทุกใบอ้วนพี
จากนั้นเหล่าหมีน้อยก็นำเงินที่เก็บไว้ ไปซื้อของเล่นที่อยากได้
เย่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 ของเล่นรวมพลังของเรา
แต่เดี๋ยวก่อน ยังมีเงินเหลืออีกนะ
เมื่อเงินเก็บยังมีเหลืออยู่ เมื่อเงินเก็บยังมีเหลืออยู่
เราเอาไปปลูกแตงโมขายดีไหม
ซื้อเมล็ดพันธุ์ เครื่องมือ แล้วลุยขุดดินปลูกแตงโมกันดีกว่า
ลงมือปลูกแตงโม
ใช้พลั่วเล็กๆ ขุดดินเตรียมแปลง
ใช้มือหยอดเมล็ดแตงโมลงหลุมปลูก รดน้ำรดแปลงต้นกล้า โตเร็วๆนะ
พืชโต
โอ้โห แตงโมลูกโตใหญ่มาก
แตงโมลูกโตเก็บได้แล้ว
พวกเรามาเก็บแตงโมไปขายกันเถอะ
แตงโม เรียงกัน สวยเชียว
หมีน้อยช่วยกันเรียกลูกค้า
แตงโมสดจ้า แตงโมลูกนี้หวานฉ่ำ สดจากสวนเลยจ้า ขอบคุณมากครับ
ลูกค้าถัดไปเชิญเลย
ทำได้จริง ๆ ด้วยนะ
กระปุกออมสินใบนี้ พาเรามาไกลจริง ๆ
หมีน้อยเล่าเรื่องการออมให้บรรดาลูกหมีน้อยๆตัวอื่นฟัง
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อยากได้อะไร ไม่ต้องร้องไห้
แค่อดใจอดทน แล้วเก็บออมให้เป็น เข้าใจไหมจ๊ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะ นิทานยังไม่จบนะจ๊ะ
ถ้าเราปลูกผลไม้อื่น ๆ ด้วยล่ะ ถ้าเราปลูกทุเรียนด้วยล่ะ
เจ้าหมีน้อย นอนเล่นพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ หลังจากขายของเสร็จ
หมีน้อยหลับไป พร้อมฝันถึงฟาร์มผลไม้แห่งอนาคต ฟาร์มผลไม้ที่เต็มไปด้วยผลไม้หลากสี ลูกค้าหลากหลายสายพันธุ์ พากันมาซื้อผลไม้
หมีน้อยเปิดสมุดจด ดูรายรับรายจ่าย
เดี๋ยวนะ ทั้งหมดนี้ฉันแค่ฝันไปเหรอเนี่ย
ฝันรวยอีกแล้วเหรอ
หมีน้อยทั้งห้าตัว เก็บของ แล้วพากันเดินกลับบ้านพร้อมกัน ระหว่างทางหมีตัวหนึ่งเดินสะดุดและล้มลง หมีอีกตัวก็ช่วยกันเก็บของ หมีน้อยทั้งสองตัวเดินโอบไหล่กันกลับบ้านอย่างมีความสุข
หมีน้อยทั้งห้าตัวไม่ได้แค่รู้จักแค่การออมเงิน แต่ยังรู้จักวางแผน แบ่งปัน และลงมือทำจนประสบความสำเร็จด้วยนะ นิทานการเงิน กระปุกออมสินของหมีน้อย